สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะไปดูด้วยกันอยู่ 2 เรื่องนะคะ เรื่องที่ 1 ก็คืออันดับการเติบโต IG ของลิซ่าได้ที่เท่าไหร่นะคะ เรื่องที่ 2 ก็คือความนิยมของลิซ่าตกสาวๆได้ทุกวัยจริง ๆ ยืนยันด้วยคลิปนี้นะคะ เราไปเริ่มต้นกันเรื่องที่ 1 เลยนะคะ ก็คือยอด IG ของลิซ่าตอนนี้นะคะ มีผู้ติดตามอยู่ที่ 72.2 ล้านคนนะคะทำให้ IG ของลิซ่ามีอันดับการเติบโตเป็นอันดับที่ 4 นะคะ ในประเภทของดาราศิลปินหญิง และ IG ของลิซ่าตอนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าใน 1 วันนะคะ เฉลี่ยแล้วมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเกือบ 100,000 คนนะคะ เรียกว่าฮอตมากๆ ไม่ว่าแฟนๆของลิซ่าจะมากดติดตามเอง หรือแม้แต่ดาราศิลปินคนดังนะคะ ก็มากดติดตาม IG ของลิซ่าด้วยนะคะ และเมื่อวานนี้นะคะ หลังจากที่ลิซ่าลงรูปใน IG นะคะ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าเป็นหนึ่งทริปที่ดีที่สุดในปี 2021 นะคะ หลังจากลิซ่าลงรูปไปไม่นานนะคะ ทั้งดีเจสเน็กคุณนิกกี้คุณปีเตอร์มากดหัวใจให้กับโพสต์นี้ของลิซ่าเรียกว่าไวมากๆนะคะ และสำหรับทริปนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นทริปที่ดีที่สุดของลิซ่าในปี 2021 เลยก็ว่าได้ เพราะเป็นทริปที่ลิซ่าได้ทั้งเพื่อนที่ดีมิตรภาพที่ดีๆ และทางนิกกี้นะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ใน IG ของลิซ่าด้วยนะคะ แปลได้ประมาณว่าคิดถึงคุณนะกลับมานะประมาณนี้นะคะ และทางด้านสื่อดังของเกาหลีใต้นะคะ ก็ไม่ยอมน้อยหน้าเช่นกันก็ลงข่าวนี้ด้วย ต้องบอกว่าตอนนี้ไม่ว่าลิซ่าจะทำอะไรเรียกว่าสื่อดังของเกาหลีใต้ก็ให้ความสนใจ ลงข่าวของลิซ่าตลอดนะคะ และการลงข่าวแต่ละครั้งต้องบอกว่าชื่นชมในตัวของลิซ่ามากๆด้วยเช่นกัน เรียกว่าลิซ่าสามารถยึดพื้นที่สื่อดังของเกาหลีใต้ได้อย่างสบายๆ ไม่ว่าลิซ่าจะทำอะไรสื่อของเกาหลีใต้ก็ไม่พลาดที่จะลงข่าว ก็ว่าเนาะลิซ่าดังขนาดนี้เป็นที่นิยมขนาดนี้ ถ้าสื่อของเกาหลีไม่ลงข่าวก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ และเราไปดูเรื่องที่ 2 กันนะคะ ก็คือความนิยมของลิซ่าตกสาวๆได้ทุกวัยจริง ๆ ยืนยันด้วยคลิปนี้นะคะสำหรับความนิยมของลิซ่าไม่ใช่เฉพาะในหมู่ของวัยรุ่นเท่านั้นนะคะ แต่เรียกว่าตกสาวๆได้ทุกวัยจริง ๆ และทำให้สาวๆหลงรักทั้งฝั่งเอเชียยุโรปและอเมริกา และเราจะจบคลิปนี้นะคะ ด้วยการไปดูภาพสาวๆกรี๊ดลิซ่ากันนะคะ บอกเลยว่าฮอตสุดๆนาทีนี้ก็ลิซ่านี้แหละค่ะ